สวัสดีครับ มวยมันวันศุกร์นะครับ วันนี้เราจะทำการราชดำน้อยนะครับ ที่ประเทศเวียดนามนะครับ เป็นมวยการกุศลนะครับ ต้านภัยคอร์รัปชันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เอกอยู่หนึ่งคู่นะครับ ตอนเนวอนครับ เนวอนมุมน้ำเงินนะครับ เนวอนเป็นลูกครึ่งไทยใต้นะครับเนาะ โอ้โห มาในพิกัดแบบเต็มพิกัดนะครับ 115 ปอนด์นะครับ มุมแดงครับ ฮุนดอยนะครับ นี่เป็นลูกครึ่งครับ ลูกครึ่งที่เป็นเรื่องเป็นราวกันตอนนี้นะครับ ฮุนดอยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะนำทุกท่านเข้าสู่สนามราชดำน้อยกันเลยนะครับผม ในการถ่ายทอดสดครั้งนี้นะครับ เราได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ วุ้นเส้นตราปืนคอ เครื่องเล่นตรามารี ชื่อนี้พูดไปเรื่อยไปเรื่อย กดช่องนี้ไปออกอีกช่องโน้นนะ วุ้นเส้นตรารังไข่ ผลิตภัณฑ์แก้เคล็ดปวดเมื่อย น้ำมันสกัดจากหอยลาย ปวดเมื่อยครั้งใดคิดถึงกริฟเฟน กระเบื้องลอนครู่ตราเนิน 300 เมื่อมีอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อคิดถึงแอนตาซอน และขอขอบคุณองค์กรต้านภัยสแกมเมอร์จากประเทศเพื่อนบ้าน ขอขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับ ทางนักกีฬาของเราก็ค่อนข้างที่จะพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ กรรมการของเรามาจากประเทศมาเลเซียนะครับ อีวาน ฟานฮุนซิง เป็นลูกครึ่งมาเลเซียสังกัดสหรัฐนะครับ โอ้โหครับ มากันเต็มๆนะครับ กรรมการของเราก็เป็นกลางด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องความไม่ยุติธรรมนะครับ สุดๆครับ นักกีฬาเราก็ค่อนข้างจะพร้อมเหมือนกันนะครับ เนวอน ฮุนดอย มาแล้วครับ ทั้งคู่ครับ เข้าสู่กลางสนามแล้วครับ ระหว่างเนวอนกับฮุนดอย เป็นการเจอกัน ไม่เรียกว่าครั้งแรกครับ เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานครับ ตอนนี้ทางฝั่งเนวอน เนวอนเข้าไปแล้ว เนวอนเข้าไปวงนอกครับ สกัดเข้าไป โอ้โหย เนวอน เนวอน เนวอนจะจับได้ไหม ฮุนดอย ฮุนดอยหนีออกไหม ฮุนดอย ฮุนดอย ฮุนดอยว่าไง ฮุนดอยครับ โอ้โห ฝั่งมุมแดงครับ ฮุนดอย ฮุนดอยว่าไงครับผม วันนี้แอนตาซอนเราจะได้แจกไหมครับผม เรียบร้อยครับ โอ้โห ฮุนดอยโดนเต็มคอครับ ฮุนดอยตายแล้วครับ โอ้โห ไม่เบื่อไม่เมากันมาครับ วันนี้จับขึ้นสนามเลยครับ ฮุนดอยเนวอน เต็มคอล่อเต็มแข้งครับ นี่เรียบร้อย เป็นไงครับผม โดน โดนครับ ชึกเข้าไป ชึกเข้าไป ว่าไง ยังไงครับ นี่ครับ เนวอน เนวอน ไปซุ่มซ้อมซะนานครับ ในฝั่งของฮุนดอยนั้น ไปซุ่มซ้อมอยู่ทางฝั่งมาเลเซียนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองครับ มาครับ มายังไง โค้งมาแล้ว เสียบแรงๆ โดนไหม เนวอน เนวอนเสียบอีกแล้ว โอ้โห เนวอนนี่ซ้อมกับพี่บัวเขียวของเรานะครับ เรื่องการันตี ความสำเร็จไม่ต้องพูดถึงครับพี่บัวเขียวของเรา นี่ ยังไงหลุดไหม หลุดไหม ทางฝั่งเนวอนเสียบแรงแรง เสียบแรงแรงเสียบแรงแรงโอ้โห ฮุนดุยฮุนดุยโอ้โหฮุนดุยทำแรงเหมือนกันครับฮุนดุย เนวอนเนวอนเนวอนอีกแล้วเนวอนอีกแล้วเต็มคอครับเต็มคอฮุนดุยเลย โอ้โหครับหลุดไม่หลุดครับผม โดนเข้าไป เต็มเต็มเลย ฮุนดุยฮุนดุยโดนอีกแล้วโดนบ่อยๆไม่ดีนะครับ แอนจะซอนเราจะได้แจกอีกแล้วนะครับ โอ้ย เนวอน สุดๆครับพี่บัวเขียวคงจะสอนมาดีครับวงนอกต้องเข้าแบบนี้นะครับ เหลี่ยมจัดนะครับทางฝั่ง ฮุนดุยนะครับเหลี่ยมจัดเหลือเกินนะครับ ครับมันต้องสกัดกันแบบนี้ครับ โอ้โหเจ็บเลยครับ เนวอนนะครับได้เต็มเต็มครับ โอ้โห หลุดออกมา หลุดออกมาว่าไง ยังอยู่ครับเขายังอยู่ อ้าว นะครับมาจดจกจ้องจ้องกลางสนามครับเดินเข้ามาครับ อ้าวลุยครับ ยังไงครับ เมื่อกี้ทางฝั่ง ของฮุนดุยนะครับโดนนับแปดไปนะครับโอ้ย นอกไม่ทันครับทันเนวอนนะครับ พี่บัวเขียว เทรนมาดีครับ เนวอนเข้าอีกแล้วเนวอนเนวอนเข้าในโอ้โหหนีบแล้วโดนอีกแล้วครับ ฮุนดุยฮุนดุยว่าไงฮุนดุยไม่ไปครับฮุนดุยบอกว่ามันเป็นแค่ แผนครับแผนให้ตายใจครับรอครับรอครับหยุดนะครับนี่ครับเอาอีกแล้วฮุนดุยฮุนดุยฮุนดุยโดนกระชากเต็มคออีกแล้ว ว่าไงฮุนดุย เนวอน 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 เนวอนเนวอนเสียบอีกแล้วโอ้โหไม่ติดครับ ฮุนดุยฮุนดุย ฮุนดุยโดนอีกแล้วครับโอ้โหขนาดพี่เลี้ยงเป็น ต่างชาตินะครับสองสัญชาติเลยนะครับ ยังสู้ไม่ได้นะครับโอ้โหพี่บัวเขียวคนเดียวเอาอยู่ครับ บัวเขียว เอ้ยครับ เนวอนนี่โอ้ยเนวอน เนวอนรุนแรงจังเหล่าโอ้โหเหมือนเก็บกดครับเหมือนเก็บกดนะครับแบกความหวังของทั้งประเทศไว้ตอนนี้ว่าไง ว่าไง ว่าไงเสียบ ครับมวยมันมวยมัน แอนตาซอนเราจะได้แจกไหมครับจะได้แตกไหมครับตอนนี้ อุ้ยครับแรงแรง ขามแรงแรงครับ อืดครับ ศึกศักดิ์ศรีนะครับ ระหว่างประเทศนะครับ ครับ โอ้ยครับ ลูกครึ่งครับ ลูกครึ่ง ครึ่งบกครึ่งน้ำครับ อืดครับ คามแรงๆครับ ผ่านไปคามแรกครับ ถือว่า ทางฝั่งเนวอนนั้น เป็นต่อเล็กน้อยนะครับ พอได้นับนะครับ เมื่อกี้นะครับ ส้มโจโลออกไปเลยนะครับ ขยับครับ โอ้ยครับ แรงๆครับ อืด โอ้โห ตั้งรับครับ อุ้ยครับ อุ้ยครับ ยังไงดีครับ ยังไงดี ยังไงดีครับ อืดครับ เสียบกันแรงๆครับ สงสัยจะแค้นกันมาครับ ตั้งแต่ชาติปางก่อนนะครับ การกีฬานะครับ อย่ามีการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ น้ำจิตน้ำใจนักกีฬาเราต้องมีครับ ครับ ใส่ไป เรามาดูทางด้านมุมนี้กันหน่อยครับ กล้องนี้ครับ จับเข้าไปที่ ในส่วนของ ปลายคางครับ ยังค้ำกันอยู่ครับ อืดอืดครับ คู่นี้เล่นกันหนักๆครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แอนตาซอนเราแจกแน่นอนนะครับ ถ้าแตกนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ น้ำจิตน้ำใจของทั้งคู่นะครับ มาเต็มครับ อืด ลุย เอาละครับ กองเชียร์ทั้งสองฝั่งครับ โอ้โห เสียงดังกันสนั่นกันไปเลยครับผม สปอนเซอร์ของเราก็จัดหนักจัดเต็มนะครับ เยอะครับ ไปครับ ดึงครับ เนวอน เนวอนดึงครับ เนวอน ยังไง เนวอน ดึงออกแล้ว เอา ยังไง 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 พยายามดึงออกครับ เนวอน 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 ไม่ดึงออกครับ ซัดกันเข้าไปครับ มันเป็นแผนครับ โอ้โห ถอยมาตั้งรับครับ ถอยมาตั้งรับไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีครับ วัดแรงกันที่น้ำเลี้ยงครับตอนนี้ นี่ ยังไง มีดึงครับ มีดึง ขยับครับ ขยับหลอก เอาละฮะ เอาละฮะ เอาละ ถอดออกมา ถอดออกมา ยังไงต่อ เฮ้ย เฮ้ย you เฮ้ย you อ้าว ยังไงครับ ยังไง ไปต่อครับ ใส่ ยังไง ยังไง เนวอน เนวอนเล่นนอกอีกแล้ว เนวอน เนวอน เนวอนยังไง เนวอนจะรอดพ้นไหม เนวอนจะได้หนีไหม ฮุนดุย ฮุนดุยจะหนีพ้นไหม ฮุนดุย ฮุนดุยหนีพ้นไหม โอ้โหครับ ฮุนดุ๋ยโดนอีกแล้ว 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 เนวอน เนวอน เนวอนหนีบครับ ฮุนดุ๋ย ฮุนดุ๋ย ฮุนดุ๋ยมีจุกครับ มีจะออกกลางคันไหม ไม่ออกครับ ยังพยายามครับ พยายามเลี่ยง เลี่ยงข้างได้อยู่ครับ เอาแล้ว เนวอนเอาจริงครับ เนวอนบอกว่านี่ ฮามาเต็ม นี่ ฮามาเต็ม น้ำเลี้ยงฮาดี ยก เนวอน เนวอนหนีบ เนวอนหนีบ สุดๆ ครับ น้ำจิตน้ำใจของฮุนดุ๋ย ฮุนดุ๋ย ฮุนดุ๋ยยังไง ฮุนดุ๋ยยังไง ฮุนดุ๋ย ฮุนดุ๋ยจะได้ไหม มาแล้ว แซงมาแล้ว เหลี่ยมๆ เนวอน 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 เนวอนเข้าครับ เนวอน เนวอนเสียบ เข้าด้วย ยังไง ถอย ถอย ถอยทันไหม โอ้โหครับ เนวอน เนวอนมาโหดครับวันนี้ ปกติเป็นแนวตั้งรับนะครับ วันนี้มาแนวบุกเลยนะครับ เปลี่ยนแผนนะครับ โค้ชบัวเขียวบอกว่าต้องเดินนะครับ ยังไงครับ สงสัยแอนตาซอนจะได้แจกครับ เป็นยาน้ำครับ ไม่แตกครับ ไม่มีการแตก แค่จุกนิดหน่อยครับ มาแล้ว มาแล้ว ยังไง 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 ฮุนดุ๋ยโดนอีกแล้ว ฮุนดุ๋ย ฮุนดุ๋ยกระเด็นออกไป ฮุนดุ๋ยกระเด็นออกไป ฮุนดุ๋ย ฮุนดุ๋ย เอาแล้วครับ ฮุนดุ๋ยครับ โอ้โห ฮุนดุ๋ย ฮุนดุ๋ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคุยกันก่อน ไปแล้วครับ ฮุนดุ๋ยครับ โอ้ วันนี้นะครับ ทางผมทีมงานนะครับ สิงห์แม่สุขครับ ลุงหนวดสวดยับนะครับ วันนี้ขอจบการถ่ายทอดแต่เพียงเท่านี้นะครับ กลับไปยังสถานีดังเดิมนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ